เราอาจจะซวยนิดหน่อยก็คือว่าเราถูกทุบอะทั้งเราและกัมพูชาถูกทุบผลการเจรจาแล้วก็สัญญาเนี่ยดูไม่ค่อยมีอะไรมากครับเพราะเป็นการรวม
ครับ
ผลการประชุม JBC แล้วก็ GBC หลาย ๆ ครั้งเข้ามาในเอกสารเดียวกันดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นเงื่อนไขที่เราคุยกันมานานแล้วแล้วก็มีเงื่อนไข
ครับ
4 ข้อของเราอยู่ในนั้นครบนะฮะ
อา
แม้ว่าจะยังไม่มีรายละเอียดอะไรมากก็ตามเพราะว่ารายละเอียดเนี่ยมันอยู่ในผลการประชุมและบันทึกการประชุม JBC กับ GBC มากกว่า
ครับ
ดังนั้นผมรู้สึกมองว่าจริงๆมันก็ไม่ได้ต่างจากที่เราประชุมกันมามากนะฮะมันก็อาจจะเป็นการแสดงสัญลักษณ์มากขึ้นว่ากัมพูชาต้องการที่จะเข้ามาเซ็นกับเราเนี่ยก็หมายความว่าเขาผูกพันที่ต้องทำตามข้อตกลงนี้นะ
อา ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเราใช้ให้ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ได้ก็คือว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราตกลงกัมพูชาแล้วกัมพูชาก็ไม่ค่อยทำตามเท่าไหร่
อาครับ
นะฮะ แล้วก็เราก็ฟ้องได้แต่อาเซียนแต่รอบเนี้ย มีทรัมป์มาด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้ากัมพูชาไม่ทำตามเนี่ยนอกจากเราฟ้องอาเซียนเราต้องฟ้องทรัมป์ด้วย
อ๋อ
แล้วก็ถ้าเราฟ้องทรัมป์เนี่ยทรัมป์ก็ใช้การกดดันได้หลายอย่างนะครับเพราะว่าถ้าพูดตรงๆคือเขาเนี่ยก็รู้สึกเขาอาจจะรู้สึกเสียหน้าถ้าเกิดว่ากัมพูชาไม่ทำตามข้อตกลงที่เขาเนี่ยมามีส่วนร่วมในการเซ็นแบบในกาซาแล้วก็ในอิสราเอลเนี่ยที่มีการลงนามสันติภาพกันแล้วก็มีการละเมิดเนี่ยทรัมป์ก็ขู่ว่าจะจัดการนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อา ครับ
ซึ่งถ้าเราใช้นี่เป็นประโยชน์คือว่าเราฟ้องทรัมป์ด้วยฟ้องผ่านอเมริกาด้วยเนี่ย
อา
คิดว่าเขาน่าจะยอมปฏิบัติตามได้มากขึ้นครับ
อืมเหมือนบีบทางเศรษฐกิจมากกว่าเป็นไปได้ไหมครับ
ทั้งเศรษฐกิจทั้งการเมืองได้หมดเลยแล้วแต่ทรัมป์จะคิดอะไรออกนะซึ่งทรัมป์ก็มีวิธีของเขาแต่ผมมองว่าตรงนี้ถ้าเราใช้มันเป็นประโยชน์เราก็จะได้ประโยชน์ในการที่เขาทำให้กัมพูชาเนี่ยปฏิบัติตามได้ง่ายขึ้นครับ
อืม อืมครับ อืมการที่สหรัฐยื่นข้อแลกเปลี่ยนเรื่องเกี่ยวกับการแร่หายากตรงเนี้ยไทยจะเสียผลประโยชน์หรือได้ประโยชน์อะครับตรงนี้ในมุมพี่อนาลโย
จริงๆผมมองว่าเราน่าจะได้ประโยชน์นะเพราะว่าอย่างแรกเลยก็คือเนี่ยทรัมป์ไปที่ไหนช่วงหลังๆเนี่ย
อืม ครับ
ตั้งแต่ยูเครนไทยมาเลเซียแล้วก็ล่าสุดคือญี่ปุ่นวันนี้ก็คือเซ็นแร่
ครับ
rare earth ทั้งหมดเลย
อา
เพราะว่า rare earth ส่วนมากเนี่ย 80-90% เนี่ยจีนควบคุมอยู่
อืม
แล้วก็ rare earth เนี่ยมีความสำคัญในการใช้งานในทุกอย่างนะครับตั้งแต่สมาร์ทโฟนทีวีที่เราดูอยู่ตอนนี้อินเทอร์เน็ต
ครับ อืม
คอมพิวเตอร์รวมถึงแบบอากาศยานหรือว่าอาวุธยุทโธปกรณ์นั้น มันเป็นพื้นฐานของความมั่นคงแล้วก็การพัฒนาเทคโนโลยี
อืม
ซึ่งเทคโนโลยีเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของ trade war
ครับ
ดังนั้นเนี่ยจีนประกาศความตั้งใจที่จะควบคุมการส่งออกแร่ rare earth
อืม
แล้วก็เขาเพิ่งคุยกันระหว่างสีจิ้นผิงกับทรัมป์เนี่ยในอีกไม่กี่วันนี้ก็น่าจะมีการเลื่อนไปก่อนแต่การเลื่อนเนี่ยมันก็ไม่ได้รับประกันว่าจีนจะไม่มีการควบคุมอีกนะครับดังนั้นเนี่ยการหาแหล่งแร่ rare earth อื่นมันก็เป็นสิ่งที่ทรัมป์พยายามทำมาตลอดคราวนี้ทางกลับกันเนี่ยประเทศไทยเราก็มี
อืม
แหล่งแร่ rare earth อยู่ ถ้าจำไม่ผิดอันดับ 12 ของโลก
อืม
แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้ผลิตเลยเพราะว่าเราไม่มีเทคโนโลยี
อา ครับ
ในการผลิตแร่ rare earth เนี่ยในการสกัดแล้วก็แปรรูปเนี่ยต้องใช้เทคโนโลยีค่อนข้างสูง แล้วก็ถ้าใช้เทคโนโลยีต่ำเนี่ยมันก็จะเกิดมลพิษสูงมากนะครับแบบที่เราเห็นในแม่น้ำกกที่เรามีปัญหากันก็คือว่าที่บริษัทจีนมาทำในเมียนมา
อา ครับ
ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราทำแล้วเนี่ยคือใน MOU เนี่ยมันเขียนว่าต้องมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีแล้วก็มีการวิจัยและพัฒนาให้กับบริษัทไทยด้วยในการที่จะทำแร่แรร์เอิร์ธตรงนี้ผมคิดว่าจากที่เราทำอะไรไม่เคยได้เลยเนี่ยถ้าเราได้เทคโนโลยีนี้มาเนี่ยมันก็น่าจะเกิดอุตสาหกรรมใหม่ได้
ครับ
ในส่วนหนึ่งเนี่ย MOU มันก็เขียนไว้ว่าการดำเนินการทุกอย่างเนี่ยต้องคำนึงถึงกฎหมายภายในของไทยด้วยซึ่งกฎหมายภายในก็คือว่ากฎหมายสิ่งแวดล้อมรวมถึงต้องคำนึงถึงมาตรฐานในการผลิตที่สูงที่สุดของโลกที่เท่าที่จะมีดังนั้นก็คือหมายความว่ามาตรฐานสิ่งแวดล้อมที่มีเนี่ยมันก็ต้องสูงมากพอที่เราจะยอมรับได้
ครับ อืม ครับ
ผมก็รู้สึกว่าถ้าเราจัดการให้ดีนะฮะเราก็น่าจะได้ประโยชน์แล้วก็แสวงหาประโยชน์จากข้อตกลงนี้ได้
อืม ครับ ในมุมพี่อนาลโยมองว่าอ่ะเราเหมือนจะจับมือกับสหรัฐจะทำให้จีนไม่พอใจไหมครับใน
อันนี้แหละก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับเพราะว่าจีนเนี่ยเขาก็ควบคุมทุกอย่างอยู่ดังนั้นเนี่ยเรามาเซ็นกับสหรัฐมันก็เหมือนกับเราหาทางออกให้สหรัฐทำให้อิทธิพลของจีนน้อยลง
อา อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยตอนนี้เราก็ควรจะต้องไปคุยกับจีนว่าเราร่วมมือกับสหรัฐจีนสนใจร่วมมือแบบนี้กับเราไหมล่ะ
อาต้องหาทางออกแบบนี้
อะไรอย่างนี้เป็นต้น หาทางออกแบบนี้ใช่เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยคุยกับเราได้ผมรู้สึกว่าเรื่องแบบนี้คุยกันได้ครับผม
อืม ในมุมของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาหวังว่าเขาจะให้เราส่งเสริมในการให้เขาได้รางวัลโนเบลไหมครับในมุมนี้
ผมคิดว่าเป็นอย่างนั้นเพราะว่าอย่างที่เขาพูดตอนที่มีการลงนามนะฮะก็เขาอยู่มา8
ครับ
เดือนลงนามยุติสงครามมาแล้ว8สงครามอะไรประมาณนี้เขาก็เหมือนนักเรียนเก็บ
ครับ
portfolio อะนะเพราะว่าเก็บปีนี้ไปลุ้นปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พยายามที่จะทำอย่างนั้นอยู่ในมุมนึงเนี่ยทรัมป์เขาก็พยายามขายความเป็นประธานาธิบดีที่สร้างสันติภาพมากกว่าสงครามเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยต้องมีสงครามเป็นของตนเองแทบทุกคนเลย
อาครับ อืม อืม อา
ดังนั้นเนี่ยถ้าเขาบอกว่าเขาสร้างสันติภาพนะแทนที่จะเอาเงินไปทำสงครามนอกประเทศเนี่ยเอาเงินมาใช้ให้คนอเมริกันดีกว่านี่เป็นวิธีการหาเสียงของเขา
อืมครับ
มันก็เป็นการส่งเสริมวาระทั้งการเมืองของในประเทศของสหรัฐอเมริกาก็วาระส่วนตัวในการอยากได้โนเบลของเขาด้วย
โอ้
ก็คงเป็นเรื่องอย่างนั้นแหละ
ได้ครับ
เราอาจจะซวยนิดหน่อยก็คือว่าเราถูกทุบอ่ะพูดง่ายๆคือทั้งเราและกัมพูชาถูกทุบว่าถ้าไม่หยุดก็จะโดน
อืม
40% มันก็
อืมอยู่ในภาวะจำยอม
ภาวะจำยอม
อืม